ข่าวชุมชนบ้านฉาง สนับสนุนโดยบ้านฉางสัตหีบเคเบิลทีวี และสัตหีบชาแนล อัญเชิญกระแสพระราชดำรัส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
และวิธีการที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนได้คือการให้เด็กและเยาวชนของเราได้เรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัวเขา มีความรู้ความเข้าใจ เกิดความรักความผูกพันและหวงแหนในทรัพยากรของตน โดยการจัดกิจกรรมที่เน้นให้เด็กเยาวชนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เรียนรู้จาก วิถีชีวิตของชุมชนที่พยายามปรับตนให้อยู่ร่วมกับป่าด้วยการผสมผสานความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน ชุมชนสามารถผลิตอาหารได้เพียงพอและมีรายได้เสริมจากผลผลิตที่เกิดขึ้นในชุมชน ในขณะเดียวกันต้องไม่บุกรุกทำลายป่าเพิ่มเติม ซึ่งจะทำให้ป่าส่วนรวมค่อยฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันเด็กหญิงธนาพรวิทยาเศรษฐกุล และนี่คือสื่อสาระของทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง และตอนนี้นะคะเราก็ได้มายืนอยู่บริเวณเชิงเขาเขาห้วยมหาด ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่งกองทัพเรือ ที่ได้ร่วมกับภาครัฐ ชุมชน และภาคอุตสาหกรรม ในการฟื้นฟูบูรณาการผืนป่าแห่งนี้ ร่วมกันทั้งหมด สี่ ฝ่าย เป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบ ปี ได้แก่ ชมรมคนรัก ป่าเขาห้วยมหาด หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและ รักษาฝั่ง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และบริษัท พี ที ที Global Chemical จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรับชมกิจกรรมดีๆ จากชุมชนเขาห้วยมหาด เราไปติดตามรับชมกิจกรรมดีๆ จากกลุ่มต้นกล้าพร้อมกันเลยค่ะ
โครงการเยาวชนต้นกล้า เป็นการน้อมนำกระแสพระราชดำรัส ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระราชดำรัสไว้ในโครงการรักป่าน่าน เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ส่งเสริมให้เด็กๆและเยาวชนได้เรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว ให้มีความรักความเข้าใจ เกิดความผูกพันและหวงแหนทรัพยากรของตน ในการเสริมสร้างกิจกรรมที่เน้นให้เยาวชนได้ปฏิบัติด้วยตนเอง ภายใต้โครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาด ที่ส่งเสริมนักเรียนจากชุมชนวัดชากลูกหญ้า ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่รอบบริเวณผืนป่าแห่งนี้ ได้ศึกษาเรียนรู้ถึงความสำคัญของผืนป่า และระบบนิเวศที่สำคัญ ให้ความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีสมัยใหม่ และภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน ชุมชนสามารถดำเนินวิถีชีวิตไปพร้อมกับผืนป่าแบบยั่งยืน
สูญเปล่าจากชั่วโมงเป็นวันเดือนและบางครั้ง ก็เป็นปี การที่เราเฝ้ารอความสุข มันยังทำให้เรานั้นทุกข์ใจ ว่าทำไมความสุขมันยังไม่มา ถึงเราสักที วันนี้ลองออกไปหา มันอาจจะไกลจนสุดฟ้าก็ไปด้วยขาของเรา แค่เคลื่อนไหวไปทีละก้าวไม่นานก็คงจะถึงยังจุดหมาย วันนี้ลองออกไปหา ตลอดการเดินทางจะเห็นเรื่องราวเป็นร้อย
สวัสดีค่ะ หนูอยากจะให้พี่แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ วันธิดาแสนสิริค่ะ นักพัฒนาชุมชน หกว จากเทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะ
ค่ะ หนูอยากจะทราบว่าเทศบาลได้มีส่วนร่วมกับการปลูกป่าของน้องๆยังไงคะ
ก็มีส่วนร่วมมาระยะเวลาปีหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือเราจะ ให้การสนับสนุนทั้งบุคลากร แล้วก็งบประมาณบางส่วนนะคะ ที่จะพาเด็กมาทำกิจกรรม ปีแรกก็จะเป็นกิจกรรมในการเพาะปลูกต้นกล้าตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ ให้เด็กได้เรียนรู้ตั้งแต่เพาะเมล็ดพันธุ์จนถึงโตเป็นต้นกล้าที่สามารถจะใช้ลงพื้นที่ในการปลูกได้ จนมาปีนี้ปีที่สองก็คือพาเด็กรุ่นแรกนะคะ ซึ่งเรียนรู้วิธีการเพาะปลูกต้นกล้าได้เรียบร้อยแล้ว พามาลงสถานที่จริงก็คือที่เขาห้วยมหาด นะคะ ในเขตของเทศบาลเมืองมาบตาพุดเพื่อให้ได้มารู้จักกับว่าพื้นป่าในสภาพเป็นยังไง ต้นกล้าของเขาจะต้องมาอยู่แบบไหนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู คือว่าหนูอยากจะให้คุณครูแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครูชื่อจินตลาฝารมีนะคะ มาจากโรงเรียนวัดชาลุยาค่ะ
ค่ะ หนูอยากจะถามคุณครูนะคะ ถึงโครงการนี้ค่ะว่ามีความเป็นมายังไงคะ
โครงการนี้นะคะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งร่วมมือจากปตทค่ะ ปตทเป็นแกนนำนะคะ และนี่ก็ชุมชนวัดชาลุยาแล้วก็โรงเรียนด้วยค่ะ ก็คือ จุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ตรงนี้คือเพื่อให้เด็กนะคะ รับรู้ถึงประโยชน์แล้วก็สร้างระบบนิเวศให้กับป่าค่ะ
คือคุณครูคะวันนี้คุณครูนำน้องๆมาทั้งหมดกี่คนคะ
นำมาทั้งหมดหกสิบคนค่ะ
แล้ววันนี้คุณครูอยากจะให้น้องๆปฏิบัติกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะก็คือเรานะคะจะให้เด็กนักเรียนที่เรามานะคะมาปลูกป่าค่ะปลูกต้นไม้ก็คือต้นไม้เนี่ยเรานำมาจากที่โครงการของเรานะคะก็จะมีมะค่าโมงนะคะตะเคียนแล้วก็สำรองนะคะยมหอมยางนานะคะแล้วก็มะค่าโมงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมดีๆจากน้องๆโรงเรียนวัดชักลูกหญ้ากันต่อค่ะ
ลมที่คอยปลอบ ฝนที่คอยตอบคำถามมากมายในหัวใจตลอดมา วันนี้ที่ทุกสิ่งความฝันและโอกาสจะกลับมาหาและไม่พลากฉัน
ชื่อเด็กหญิงชลิตาฉุนราชาค่ะ
ค่ะพี่อยากจะถามหนูว่าหนูมีความรู้สึกยังไงคะประทับใจไหมหรือว่ามีความสนุกสนานกับการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ และมีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้
หนูคิดว่าการมาทำแบบนี้มันมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
มีประโยชน์เพื่อปลูกต้นไม้ ไว้อนุรักษ์ป่านี้ไว้ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่น้องๆเขาได้คิดนะคะแล้วก็คือประโยชน์ของการที่เรามาปลูกป่าในวันนี้ค่ะ
จันทรา โอ้สิ่งที่เราตามหาสิ่งที่เธออยากเห็นอาจถูกซ่อนไว้ไกลแค่เพียงเปลือกตาลมที่คอยปลอบฝนที่คอยตอบคำถามมากมายในหัวใจตลอดมาวันนี้ที่ทุกสิ่ง
ค่ะและสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ลงมาจากเขาห้วยมหาดกันแล้วและตอนนี้เราก็มายืนกันอยู่ที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะเพื่อที่จะให้น้องๆนะคะจากโรงเรียนวัดชากลูกย่านะคะมาศึกษากันต่อค่ะก็ไปรับชมภาพพร้อมๆกันค่ะ
เยาวชนต้นกล้า เป็นโครงการที่ทุกภาคส่วนร่วมกันบูรณาการ คืนผืนป่า ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพฤกษเคมีที่สำคัญของชุมชน ซึ่งผืนป่าห้วยมหาด เคยเป็นผืนป่าที่เสื่อมโทรม ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม และชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน การฟื้นฟูป่า สามารถทำได้ แม้จะต้องใช้เวลา ควรปลูกฝังการมีส่วนร่วม ตั้งแต่การปลูกจิตสำนึกให้เยาวชน รักและหวงแหนทรัพยากรที่มีคุณค่า และเป็นชุมชนที่น่าอยู่ ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป ตามกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระราชดำรัสไว้ในโครงการรักป่าน่าน และน้อมนำมาปฏิบัติไว้ภายใต้โครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทีมข่าวชุมชนบ้านฉางรายงาน สวัสดีครับ
วันนี้ที่ทุกสิ่งความฝันและโอกาสจะกลับมาหาและไม่พลากฉันไปอีก ตลอดไป